ตอนนี้เราอยู่ที่ Hamburg Airport นะคะ ก็คือดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ เงียบเหงาและเศร้าซึมมาก เนาะนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของเราหลังจากที่ไม่ได้บินมานานเกือบจะ2ปีละเนาะสนามบิน Hamburg ค่ะ ไปกับพยาบาลกำลังจะย่างไปขึ้นเครื่องบิน ไกลมาก 8 นาที นั่งรอนะคะ นั่งรอขึ้นเครื่อง แต่ว่าที่นั่งไม่พอ ที่นั่งนี่จะไม่พอ เราก็นั่งกล่อมกอรอขึ้นเครื่องอยู่ ว่าเถอะนั่งมาเงี้ยจะตกเธอ ไฟแบบนี้สวยไหมพวกเธอ ใกล้จะถึงแล้วกินอิ่มซื้อของเสร็จแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเนาะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะคะ 4 ทุ่ม 45 นาทีเรามาถึงแล้วนะคะ มาลากา มาลากานะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพอถึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอถึงที่โรงแรมให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ติดตามกันเลยค่ะ